คนที่ไม่ชอบกินมันผมเชื่อเลยว่าสันนอกเขาอะตอบโจทย์คุณแน่ๆสามชั้นเขาอร่อยมากๆนะส่วนตัวผมผมเป็นคนชอบกินสามชั้นทอดอยู่แล้วด้วยนะครับ
มีเป็นขนาดสมัยนู้นเลยนะ
อืมแม่ชอบทำสามชั้นทอดให้กินที่บ้าน คิดถึงสูตรของแม่เลย ผมไม่ได้ว่าร้านพี่นะแต่ร้านพี่สู้แม่ผมไม่ได้อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีคุณดูทุกคนครับผมพีทนี่แหละฮะวันนี้เรามากันที่อ่อนนุชครับมีร้านหนึ่งที่ผมสนใจมากเป็นร้านหมูทอดจับกังร้านนี้เขาจะขายแบบพวกหมูสามชั้นทอดกะเพราหูและราคาเนี่ยบอกเลยว่าคือถูกมากแล้วเขาก็ให้เยอะคุ้มค่าด้วยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเขาเติมข้าวได้ไม่อั้นอีกอิ่มโดยที่ราคามันไม่สูงมากเนี่ยผมก็ชอบแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูพีทอีทแหลกเนี่ยก็คงชอบแล้วเวลาผมหาร้านแบบนี้มาให้นะฮะก่อนที่ผมพาไปดูอะไรข้างในนะครับก่อนอื่นครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับน้ำมันพืชตาองุ่นน้ำมันที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นเป็น soft oil ที่สามารถใช้ได้อย่างหลากหลายเหมาะสำหรับการทำอาหารทุกประเภทไม่ว่าจะอบทอดผัดรวมถึงเบเกอรี่และน้ำสลัด น้ำมันสีเหลืองทองที่ผลิตจากถั่วเหลืองคุณภาพสูงเป็นน้ำมันที่ไม่อิ่มตัวและผ่านขั้นตอนการกลั่นด้วยเทคโนโลยีนาโนทำให้ไม่เป็นไขใสสะอาดมีคุณค่าทางอาหารสูงอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า และวิตามิน อี ธรรมชาติซึ่งจะช่วยลดคอเลสเตอรอลและลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจอีกด้วยนะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นได้ดีไซน์ขวดใหม่ที่จับถนัดมือมากขึ้นฝาดึงสะดวกเทเป็นสายไม่หกเลอะเทอะแถมยังลดการใช้พลาสติกเพื่อสนับสนุนสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับผมว่าเรื่องนี้แหละครับที่เราควรใส่ใจมากๆครับขอบคุณวัตถุดิบหลักของผมวันนี้ด้วยนะฮะนี่เลยครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับเพราะเขาเป็นวัตถุดิบที่ใส่ใจคุณภาพและใส่ใจสุขภาพแถมยังใส่ใจรสชาติด้วยครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับดีที่สุดคือใส่ใจ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมมามาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรทานบ้างนะฮะที่ผมเห็นและรู้สึกว่าจะเป็นโชคร้ายของผมนั่นคือตับกระเทียมครับหมดแล้วใช่ไหมครับ คือผมมาช้าหรือยังไงฮะ
มาช้าไปนิดเดียว
มาช้าไปผมอดกินตับกระเทียมเลยแต่ว่าเขาบอกตับกระเทียมร้านนี้อร่อยอยู่นะคุณอาจจะไม่ได้เห็นภาพมันเพราะมันหมดนะอันนี้มีกะเพราด้วยส่วนมากเป็นหมูสามชั้นทอดแล้วมันมีอะไรอีกครับผม
สันนอกทอดครับ
สันนอกทอดนะครับแล้วก็จะมีกระดูกหมูทอดมีไส้กรอกมีกุนเชียงมีไข่เป็ดต้มมีกะเพราตรงนี้
แต่หมดแล้วทุกอย่าง
เฮ้ยกลับบ้านไหม กุนเชียงยังมีหมูกระเทียมอะไรยังมีอยู่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสั่งไปให้ดูแล้วกันว่าตอนนี้มีอะไรทานบ้างร้านเขาก็ถูกอยู่แล้วแล้วเติมข้าวแบบได้ไม่อั้นด้วยงั้นผมขอสามชั้นทอดหนึ่งจานครับ สันนอกทอดหนึ่งจานกะเพรากุนเชียงหนึ่งจานอ่าเอามาลองให้ดูผมสั่งเท่าที่มีนะปิดบ่ายโมงแต่ส่วนมากเที่ยงก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากกินพวกตับกระทงกระเทียมมาเช้าๆนะครับผม
ก่อนสิบโมงได้ทานทุกอย่าง
ก่อนสิบโมงได้ทานทุกอย่างคือจะบอกว่าผมมาช้าแหละโอเคไปครับเข้าไปข้างในกัน
สามสิบเจ็ดบาท
สามสิบเจ็ดบาทเหรออามาหมูทอดกินหมูทอดก่อนเขาจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับแต่ขอลองกินไอ้นี่แบบธรรมดาดูก่อนนะว่ารสชาติหมูเขาจะเป็นยังไง โอ้ เขาจะทอดไม่หนามากแล้วข้างในอ่ะมันจะมีความนุ่มอยู่แล้วก็ข้างนอกจะชุบแบบกรอบอร่อยครับอร่อยขอลองกินน้ำจิ้มบ้างนะจิ้มแจ่วลองใส่น้ำจิ้มแจ่วดู อือหือน้ำจิ้มแจ่วเขาทำอร่อยมากครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดพอดีเลย
โอ้
โอ้
อันนี้สันนอก
อันนี้อันนี้สันนอกสันนอกสำหรับคนที่ไม่ชอบทานมันนะครับแต่ว่า
นะฮะ
สามชั้นก็จะมันๆนิดนึง แล้วเห็นข้าวแบบนี้คือข้าวเขาสามารถเติมได้ไม่อั้นสมมุติว่าคนมาสั่งเป็นแบบสามชั้นทอดเป็นขีดอย่างนี้ก็ได้นะเสียค่าข้าวไปก่อนแล้วก็ค่อยมา
เติมเรื่อยๆค่าเข้าห้าบาท
เติมได้ไม่อั้นเติมได้ไม่อั้นเหรอ อันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่ทานข้าวเก่งๆทานกับน้อยๆกะว่ามาอิ่มแน่ๆ
อ่า
แนะนำที่ส่วนตัวข้าวน้ำจิ้มแจ่วครับสามชั้นเขาอร่อยมากๆนะส่วนตัวผมผมเป็นคนชอบกินสามชั้นทอดอยู่แล้วด้วยนะครับจะชอบเลย
นี่เป็นขนาดสมัยนู้นเลยนะ
อืมแม่ชอบทำสามชั้นทอดให้กินที่บ้านถ้าเราสั่งเปล่าๆมาได้ไหม
ขีดละสี่สิบห้าบาท
สองที่สองที่เออร้านนี้ตอบโจทย์เป็นอาหารที่มองเหมือนจะแบบพื้นๆทำง่ายๆนะครับแต่เขามีความอร่อยอย่างที่ผมพูดนะครับตัวเนื้อเขาจะบางพอเคี้ยวไปมันจะไม่แข็งไม่เหนียวข้างนอกอะแป้งมันจะกรอบแล้วก็กินแบบอร่อยมากคือกินเพลินครับถ้าจะทำให้อร่อยหมูต้องหมักเนาะ
ใช่
มันถึงจะมีรสชาติ อ่ะลองดูสันนอกครับ โหอร่อยเลยอร่อยมากๆเลยคนที่ไม่กินมันอ่ะ สันนอกอืม
เสียดายไข่หมดเนาะน่าจะเข้าน่าจะ
อืมเสียดายหมดหลายอย่างแต่กระเทียมอยากกินมากเลย
เรามาถึงร้านประมาณ
สิบเอ็ดโมงสิบโมงครึ่งอืม
สิบเออสิบเอ็ดโมงอ่ะเออแบบหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วอ่ะ ถ้าคุณอยากกินหมูทอดอร่อยอร่อยร้านนี้ก็ถือว่าอร่อยนะ ถ้าเป็นสามชั้นเนี่ยคนที่ชอบทานมันหน่อยอร่อยแน่นอนบอกเลยแต่ใครที่ไม่ทานมันนะสันนอกเขาก็มีความนุ่มนุ่มและกรอบแต่เขาหมักมาได้อร่อยครับหมูมีรสชาติเลยนะครับแต่น้ำจิ้มก็ดีเดี๋ยวลองมากินกะเพราร้านเขาบ้างกับหูราดข้าวจานนี้คือตูมมากนะผมว่าจานเดียวก็อิ่มอ่ะ คุณกะเพราเขาถือว่ารสชาติใช้ได้เลยนะ อืมกะเพราอร่อยรสชาติใช้ได้เลยกลมกล่อมของรสชาติกะเพราอยู่มันมีความเผ็ดความหอมอยู่นะครับตอนแรกนึกว่าสีมองจืดๆไม่จืดเลยนะแอบเผ็ดอยู่นะแล้วกินคู่กับกุนเชียง อือหือกุนเชียงเขาอร่อยกุนเชียงอร่อยที่จริงกุนเชียงหมดแล้วนะเขาแอบเอามาทอดให้นะพอดีเขาเหลือถุงสุดท้าย ถ้าใครเคยมาร้านนี้แล้วได้มีโอกาสกินตับกระเทียมคอมเมนต์มาบอกผมนิดนึงเพราะว่าผมยังไม่ได้กิน กะเพรากินกับกุนเชียงอร่อยมากเลยอะ รสชาติคือใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ไปในทางที่ดีเลยด้วยนะครับแต่กะเพรามันพูดยากตรงที่แต่ละคนนะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันว่าใครชอบทานกะเพราแต่ผมว่ารสชาติเขาโอเคเลยนะใครมีร้านไหนเด็ดๆจริงๆนะที่เป็นพวกหมูทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็แนะนำบอกคอมเมนต์ได้มันก็บอกได้เจอตรงไหนเด็ดๆนะครับ อืมกะเพรากุนเชียงคือ อือเอาเรื่องนะร้านนี้สองจานก็มื้อเช้าอยู่เลยนะ
อิ่มแล้วข้าว
สองขีดไม่น้อยนะ มาเรามากินสันนอกมาโอ้โห คนที่ไม่ชอบกินมันผมเชื่อเลยว่าสันนอกเขาอะตอบโจทย์คุณแน่ๆแต่ส่วนตัวผมอะยังไงผมก็ชอบสามชั้นเพราะผมเป็นคนชอบกินกินมัน คิดถึงสูตรของแม่เลยอะ เอออยากกลับไปให้แม่ลองทำเลยไปแกะสูตรของแม่ได้นะ แล้วก็ ผมเปิดร้านเลยดีกว่า เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยแม่จะทักว่าพี่วันนี้กลับบ้านไม่ลูกพอดีงานเราเยอะใช่ไหมเราไม่กลับอ่ะแม่ทอดหมูทอดให้โอเคแม่เดี๋ยวเจอกัน เป็นแบบนี้เลย อืมโทรโทรเลยไหมคิดถึงแม่แม่ผมมากินละเอ้ยโอ้
ถึงว่า
อ๋อเนี่ย
เฮ้ยรับแล้วรับแล้ว
เอ้าสวัสดีนะแม่
เฮ้ยแม่ร้องคาราโอเกะ
เอาร้องเพลง
แม่ร้องคาราโอเกะอยู่
อ๋ออยู่บ้านคนเดียว วันนี้พีทมาถ่ายเทปร้านข้าวหมูทอดเอาจริงๆผมไม่ได้ว่าร้านพี่นะแต่ร้านพี่สู้แม่ผมไม่ได้อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นร้านพี่อร่อยนะแต่เวลาผมกินร้านพี่แล้วทำให้ผมนึกถึงแม่ไงเออพอพี่กินหมูทอดแล้วพี่คิดถึงแม่เลยอ่ะแม่ทำให้พี่กินได้ไหม
ได้
เออ
จะถามใช่ไหมว่าทำยังไง
แล้ว นะจะถามเลยว่าทำไงแต่พี่รู้อยู่แล้วว่าแม่ไม่บอกหรอกไม่งั้นเดี๋ยวพี่ไม่กลับบ้านหมูทอดสูตรแม่เนี่ยทุกคนยังตาตึงไม่ลืม
โอเค
เดี๋ยว
รู้รู้รู้
ทำอะไรอยู่
อ่ากำลังร้องร้องคาราโอเกะอยู่ในบ้านคนเดียว
ร้องร้องคาราโอเกะคิดถึงนะคิดถึงเดี๋ยวพี่ถ่ายเทปก่อน
จ้าแม่รักหนูนะ
จ้ะโอเคแม่สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับโอ้แม่รักหนูนะโอเคครับสวัสดีแม่สวัสดีสวัสดีครับ
แม่รักอยู่นะ ร้องอ่ะ
อืม อืมแม่รักหนูนะโอ
นั้นพี่พีทถ่ายเทปต่อไม่ไหวน้ำตาไหล
้ เปล่าอิ่มไอ้สัตว์ <laughs> คนที่เคยได้กินหมูทอดแม่ผมอะเจมอะเขาเป็นญาติผมจริงอะก็อยู่ดีมันก็นึกถึงขึ้นมาเอาจริงๆจริงๆเพราะว่าถ้าคนเคยกินหมูทอดแม่มันบอกตรงๆว่าแบบรสชาติจะแบบมันอาจจะมองว่าคล้ายกันแหละเพราะว่าหมูทอดมันก็บวกลบกันไม่เท่าไหร่หรอกแต่อร่อยแต่อร่อยเดี๋ยวว่างๆนะครับ เปิดเลยเปิดร้านขายเลยไอจูนติดต่อตลาดเดี๋ยวกูลงไปขายเอง
เอ้ย
เออเดี๋ยวขอไปเรียนสูตรลับกับแม่ก่อน
สองล็อกนะล็อกหนึ่งขายบูบู
เอาล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งขายลาบูบูกับมอลลี่
ล็อกหนึ่งขายหมูทอด
หมูทอดปรากฏว่าอะไรวะหมูทอดเงียบกิ๊บเลยลาบูบูขายดี
แป้ง เราเผลอเอาบูบูไปชุบแป้งทอดแล้ว
นักสะสมสะสมวันเดียว อืม
ร้านแล้วครับ
ร้านเปิดเจ็ดโมงเที่ยงปิดแล้วครับขาย สามสี่ ชั่วโมงเท่านั้นร้านนี้จะมารีบมาตรงนี้อ่อนนุชอะไรนะพี่
สามสิบเอ็ดทับหนึ่งครับ
สามสิบเอ็ดแล้วหนึ่ง
จอดรถริมถนนได้เลย
จอดรถริมถนนได้พี่เสียตำรวจแล้ว
ครับ ใช่เออไม่ใช่
เออพูดเล่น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 
มันจอดได้สิบโมงครับ
เอาเหรอร้านนี้เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วพี่
หกปีครับ
หกปี
ใช่
จะปิดปีไหน
ยังสิ
อ๋อยังเนาะ พูดเล่น
ลูกเพิ่งเข้าโรงเรียนยังปิดไม่ได้
แกงแกงแกงพี่แต่ร้านพี่มีแต่คนเก่าเก่าขานกันนะ
อ๋อชมว่าอร่อย
ว่า อร่อยอาจจะอร่อยไม่ไม่ได้เล่นมุกอร่อย
ไม่เล่นมุกอร่อย
ให้เยอะราคาดี
ครับ ครับ
อันนี้ขอชื่นชมจากใจแล้วผมมากินเองเนี่ยวันนี้เสียดายตับกระเทียมไม่ได้กินเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะสั่ง
เสียดาย ใช่
เดลิเวอรี่ เลยปกติตับกระเทียมทำเยอะไหมพี่วันหนึ่ง
จริง อ่าห้าโลครับ
ทำแค่ห้าโลเองเหรอ
ห้าโลใช่
แล้วหมูอย่างสามชั้นนะวันละกี่โลพี่
สามชั้นยี่สิบโล สันนอกสิบห้าโลครับ
สิบห้าสามชั้นที่ดีสุด
สามชั้นก็คนชอบ
หมายถึงขายดีสุดคือสามชั้นป่ะ
จริงๆมันหมดพร้อมกันนะระยะเวลาแล้วแต่คนชอบครับ
โอ้โห
ทุกอย่างมันหมดพร้อมกันหมด
ไม่รู้ว่าขิงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าทำอะไรมาก็หมดแต่ก็จริงนะครับตะกี้แล้วอย่างกุนเชียงทอดตอนแรกอ่ะหมดแล้วแกเหลือแอบไว้ห่อหนึ่งแกก็มาทอดให้ทานนะดีนะตับหมดแล้วไม่งั้นผมมาให้เขาผัดต่อเลย
ใช่
หมดแล้วข้าวเดี๋ยวเติมเอาเอางี้ครับก็ถ้าใครอยากจะมาครับฝากอีกทีครับหมูทอดจับกังครับที่อ่อนนุชสามสิบเอ็ดทับหนึ่งเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงนะปิดบ่ายโมงแต่ส่วนมากของหมดก่อนหยุดวันอาทิตย์นะครับวันเดียวนอกนั้นจันทร์ถึงเสาร์มาได้ตลอดเลยนะครับฝากด้วยหมูทอดจับกังสิบโมงเผลอๆตับ
ไม่ได้กิน
เริ่มจะหมดแล้วแล้วแต่วันแล้วแต่โชคดีเขามีที่จอดอยู่นะครับผมก็แวะมาแต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงแนะนำครับคนที่อยู่กรุงเทพ เดลิเวอรี่ ได้นะครับหมูทอดจับกังกินแล้วคิดถึงแม่วันนี้ที่ผมมากินเนี่ยรสชาติดีหมดเลยนะแต่พลาดอย่างเดียวคือผมไม่ได้กินไข่เป็ดยางมะตูมกับตับกระเทียมฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับหมูทอดดีๆอร่อยๆแบบนี้ราคาประหยัดแบบนี้เติมข้าวได้ไม่อั้นด้วยฝากด้วยครับหมูทอดจับกังครับไปก่อนครับ